ยาย
ว่างไหน
มืออื่นสีทำโทษญานุ
เอา
เอา
ทำโทษเลยเบิ้งนู่น
แล้วไปเต้นรถแห่แล้วเมาแล้วนอกนี่แล้วขึ้นเวทีน้ำร้านบ่ได้
กะสะพ่อจงอ่างได้ขึ้นมาแทนยานุแหละแม่เนาะ
อัดสะอ่อนครับ
เอ้ยกะจังว่าล่ะคุณสา
มันสะอ่อนยังดอกเดี๋ยวนี้
สะอ่อนหยัง
สะอ่อนความห้อนเดี๋ยวนี้ห้อนแห้งแล้ว ยางแตกออกแตกออก
โอ้ ว่าแม่สะอ่อนหลานว่าแม่นตัวนี้
สะอ่อนความรอความตาหักของหลานนี่แหละพี่น้องฝากเป็นลูกเป็นเต้าพี่น้องชาวอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นในเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอ้าบัดนี้ไล่งานตนไล่งานโตกให้พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนในหูแจ็คเบิ่งกันนะ
เอาสูทแดงๆพูนทั้งพูน
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูณัฐภูมิครับ ลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักพี่คอปเตอร์ด้วยนะครับ
พระเอกน้อยจากเมืองพะวอพะตาเนาะ
จากจังหวัดหนองบัวลำพูเอาผู้ยุคกลางเดบานนี่เป็นสีคุ้นๆน่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมน้องคอปเตอร์ณัฐกรอลังการโชว์ครับลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดอำเภอศรีถาจังหวัดอุดรธานีครับขอบคุณมาไล่จากบ้านดุกดิกและก็ขอบคุณของฝากจากยาตุกอำเภอหนองสองห้องนับเด้อครับเด้อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเอาอีลานี่เดี๋ยวผู้สุดไหมนี่เดี๋ยวสุดไหมป่ะนี่
ไม่ค่ะ แต่คนเก่า
พ่อบ่เคยเห็นฮะ
ไม่ชุดไม่แต่คนเก่า
พ่อบ่เคยเห็นจักเทียสุดนี่นะ
ใจใส่พ่อน่ะ
เอากับพ่อจงอ่างนี่เด้ กูเป็นหมู่ก็พอแล้วเนาะ
เมื่อยกับพ่อ
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ อีหลาน้อยก็ขอขอบคุณมาลัยจากแม่อ้อ น้องวอซอ แล้วก็บ้านฮักบอลน้อยอาอายด้วยนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที ขอบคุณความฮักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนค่ะ
นี่คือรากเหง้าของวัฒนธรรมนี่คือผลผลิตของอีพออีแม่สุขุสุคนเพราะฉะนั้นแล้วหากศิลปิน3คนนี้บ่ว่าจะเป็นน้องอาอายน้องคอปเตอร์แล้วก็น้องกังฟูเอาไปในแรงลกแรงใจของพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อซอยสนับสนุนในศิลปิน3คนนี้โด่งดังไปภายภาคหน้านะคะ
และบัดนี้ขอบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดบ่ท่านได้ถ่ายรูปนะครับกับ น้องๆนะครับว่าสิเป็นน้องคอปเตอร์น้องกังฟูหรือว่าน้องอาอายใครอยากถ่ายรูปเนอะยังมีอีกช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนเด้อแม่ๆเด้อบ่ได้ถ่ายช่วงนี้บ่ต้องเสียใจถ่ายช่วงล่ำเรื่องต่อก่อน หรือว่าใครอยากถ่ายแบบใกล้ชิดอีหลีจังเข้าไปถ่ายหลังเวทีเอาอีหล่าออกล่ำเรื่องบ่มือนี่
ออกบ่ลูก
ฮะ
อัน อีหลาออกเบิดคืนจ้ะแต่ว่าถ้าพ่อพ่อแม่แม่บ่เห็นอีหลาฉากใดก็แสดงว่าอีหลาหลับค่ะ
เอา
เอา
แท็กซี่ก็ได้
มีหอดรับคุณบ่เดี๋ยวนี้
ยาย
ว่างไหน
มืออื่นสิทำโทษญานุ
เอา
เอา
ทำโทษเลยเบิ้งด้วย
แล้วไปเต้นรถแห่แล้วเมาแล้วนอกนี่แล้วขึ้นเวทีน้ำลันบ่ได้
กะสะพ่อจงอ่างได้ขึ้นมาแทนยานุแหละแม่เนาะ
อันนี้พ่อจงอาง
สู้มือนี่เป็นยะสู้มือนี่เป็นย่ายสานี่ กูแต่งยังบ่ทันกูได้เป็นพ่อปอนมือนี่
แต่ว่าเบิ่งสภาพแล้วมือนี่มึงคือ
คืออย่าง
เฮียร้านขายปุ๋ย
เอ้า สนับสนุนโดยปุ๋ยลุงอรุณผู้เด่น
ปืดกูคือประเดน้ำมูเอา
บ่ได้แล้วกูไปกี้เอาแล้วกูหาสูตรบ่ทันกูแล่นใส่ปุ๋ยอย่างเดียวแล้วกู
นั่นแหละค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แน่แล้วกันซอยเชียร์ซอยสนับสนุนศิลปินทั้ง3คนนะคะให้โด่งดังไปในภายภาคหน้าถือว่าเป็นลูกเป็นเต้าอีพ่ออีแม่ทั้งเลี้ยนพร้อมหาเงินใจคาเทอมด้วยนี่พี่น้องเด้อ
แม่จง
ครับผม
หนูมีเรื่องจะท้วง
ท่วงหยังอ่ะ
อาทวงอะไร
อัน แม่มาปูสัตว์ไก่นาหันไรว่าปวดข้อบ่จ๊ะ
<laughs>
เอาอีแม่ก็อยากเห็นอีลาบักลาใกล้ๆชัดๆเนาะ
นั่งแงนคือเบิ่งหนังผีนี่
ว่า ว้าว ว่าแยนเบิ่งหนังผีจังไรดอก กะสิจุกสิมาจุกสิเตีย มาปวดเห็นก็เอาจังสิ
เอาจังไหนค่ะ
เดี๋ยวผู้ใดอยากถ่ายรูปจังไปหลังเวทีเนาะเอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาค่ะจงอ่างค่ะ
ค่ะ ค่ะ เปิดเลยค่ะ
เดี๋ยวลาเปิดเอง
เอาจังสิ
โอ้เปิดเลยเอา
เป็นลูกนี่
มา